สวีดัสสวัสดีครับผม พบปะกันเลยครับ ช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเทศบาล ตลาดสด ตลาดกลางคืนครับ แต่ว่าที่ผมมานี่เป็นยามมื้อเว็นนะครับเนาะ เป็นเวลากลางเว็นก็บ่ค่อยมีคนมาปานใดครับ เพราะว่าเพิ่นเซาขาย เพิ่นขายแต่ยามมื้อคืนนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศตลาดสดตลาดดึกของอำเภอวังสามหมอครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็บ่มีคนดอก เพราะว่าเป็นยามมื้อเว็นเนาะครับเนาะ ยามมื้อคืนมันจั่งสิมีคนหลายเนาะครับ เพิ่นเอิ้นตลาดดึกครับ ตลาดดึก ตลาดดึก นี่บรรยากาศตลาดดึกครับ นี่นะครับ บรรยากาศตลาดดึกๆ ก็ที่อำเภอวังสามหมอครับผม ตลาดดึก ตลาดสำหรับพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ขาย มาเอาของยามมื้อคืน ไปขายตลาด ไปขายบ้านเจ้าของครับเนาะ เป็นตลาดดึกของไอ้อำเภอวังสามหมอ นี่แหละ พามาเบิ่ง ตอนนี้กะบรรยากาศกะบ่ค่อยมีคนหรอกครับ บ่ค่อยมีคนปานใด ถ้ามันเป็นบรรยากาศดีๆ กะคนกะสิมาหลายครับ แต่มันก็เป็นบรรยากาศเวลากลางคืน ดึกๆ ครับ ดึกๆ ประมาณ 6 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่คนเริ่มคึกคักแล้วครับ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็จะวางขายของเต็มเนี่ยครับ เดิ่นนี่ เดิ่นนี่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จะมาขายของวางเต็มอาญาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เวลาเช้ามาแล้วเนาะ ยามเว็น กลางวันเพิ่นก็บ่ค่อยมาขายของ เพิ่นเมือบ้านไปหาพักผ่อนครับ มื้อแลงเพิ่นจั่งสิมาใหม่ครับ 6 ทุ่มพุ้นละ เพิ่นจั่งสิเริ่มมาใหม่ นี่คนเต็มนะครับ ผมมากลางคืนนี่ คนอาญะแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศยามเว็นไปก่อนเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศนี่เงียบเหงา เงียบเหงา เงียบเหงา แต่ยามมื้อคืนสิบ่เงียบเหงาเด้ ยามเว็นก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย นี่ ยามเว็นสิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย ยามมื้อคืนสิบ่เงียบเหงานะครับ คนสิอากลาก คนสิเต็มนะครับนี่ พ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าพ่อขายก็สิย่างซื้อของ คนก็มาซื้อของเต็มนะครับ มีสินค้าหลากหลายนะครับมาขาย พาย่างอ้อม พาย่างเบิ่ง เวลานี้ก็บ่ค่อยมีคนหรอกครับ มีแต่ยามมื้อคืนเนาะ นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศตอนที่บ่มีคนครับ ที่ตลาดเทศบาลวังสามหมอ เป็นตลาดดึก ตลาดดึก ตลาดดึก มันว่าตลาดดึกเทศบาลวังสามหมอครับ มีสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ขายนั่นขายนี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีแล้ว เพิ่นบ่มีคนครับ นี่บรรยากาศก็จะโหลงเหลงนิดนึงครับ บรรยากาศก็จะโหลงเหลงนิดนึง บรรยากาศตลาดอาจจะโหลงเหลงนิดนึงครับ บรรยากาศตลาดอาจจะโหลงเหลงนิดนึงครับ จะโหลงเหลง บ่ค่อยมีคนปานใดครับ บ่ค่อยมีคนปานใด แต่ถ้ายามมื้อคืนเนี่ยคนสิหลายครับนี่ ตลาดหม่องนี้เนาะ ยามมื้อคืนคนสิเต็มเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็กลับบ้านพักผ่อนเนาะ เพิ่นก็สิเริ่มมาช่วงประมาณ 5 ทุ่มแล้วครับ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เพิ่นสิเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ สิมีของสด ของแห้ง ของทุกอย่างนะครับ ของแห้ง ของสด มีทุกอย่างสิมาขายเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศก็บ้านๆ ครับ บรรยากาศเป็นตลาดของเทศบาลตำบลวังสามหมอ มีของทุกอย่าง มีของหลากหลายทุกอย่างนะครับเนาะ มาหาขาย มีของขาย มีของหยังมาขายนะครับ ปิ้งไก่ ปิ้งหยังก็มีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่มี เพราะว่าเพิ่นขายแต่ยามมื้อคืน ยามมื้อเว็นเพิ่นบ่ค่อยขาย พ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่นก็มายามมื้อคืนเนาะ ยามเว็นบ่ค่อยมีคนปานใด ก็มีแหน่ร้านสองร้านครับ โหลงเหลง คนก็บ่ค่อยเยอะ ยามมื้อคืนคนก็สิหลายแหน่ ยามมื้อคืนคนสิหลายแหน่เนาะ ยามเว็นคนก็บ่หลาย บรรยากาศครับ บรรยากาศ ตลาดเทศบาลวังสามหมอครับ ตลาดเช้า ตลาดเช้า เพิ่นว่าตลาดเช้าเทศบาลวังสามหมอ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ พามาให้เบิ่งนี่ครับ พ่อค้าแม่ขาย แต่ก่อนคันมีเยอะนี่ คนก็จะมา ของวางเต็มนะครับนี่ เดิ่นนี่ มีของวางเต็ม ขายแบบเป็นของส่งนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นของส่ง ส่วนมากเพิ่นจะเป็นขายของส่งนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เมือบ้านพักผ่อน ก็จั่งสิมาใหม่อีกพุ้นล่ะครับ ตอนแลงๆ บ่แม่นตอนแลงครับ ประมาณ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มเพิ่นก็สิเริ่มมาอีกทีหนึ่ง อันรอบนี้เพิ่นก็เมียแม่ค้าเมือนอนแล้วพักผ่อน เพราะมันเป็นตลาดดึกเนาะครับเนาะ ตลาดดึกตลาดแลง ก็เอาบรรยากาศตอนที่มีคนมาให้เบิ่งล่ะครับ แต่ตอนมีคนพลุกพล่านมันก็สิเบิ่งยากเนาะ ถ่ายยากถ่ายหยัง บรรยากาศที่ไม่มีคนเนาะ ตลาดเสร็จ อันนี้ตรงนี้จะเป็นของผักผลไม้ เป็นผักเป็นทุกอย่างนะครับ ผักเป็นทุกอย่าง แต่ทางนี้ก็จะเป็นของสดเนาะ ของสดของหยังไป ครับ พาเบิ่งทางเข้า ทางเข้าตลาดเฮา มีของผักของส่ง มีของส่งของหยังครับ ของส่ง นี่คือทางเข้าครับ นี่คือทางเข้าตลาด นี่คือทางเข้าเนาะครับเนาะ ทางเข้าตลาด ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ บรรยากาศบ้านเฮา ทางเข้า ทางเข้าตลาดครับ ทางเข้าตลาด บรรยากาศทางเข้าครับ นี่ครับ บ่ค่อยมีคนหรอกครับ ยามนี้ก็บ่ค่อยมีคนปานใด ยามนี้ก็บ่ค่อยมีคนปานใด มันบ่คือยามมื้อเว็น ยามมื้อคืนเนาะ นี่ยามกลางวันก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ของส่งของหยังมันก็วางเรียงรายขายกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ค่อย บ่ได้ขาย เพราะว่าเพิ่นกลับบ้านพักผ่อนเนาะ กลับบ้านพักผ่อน บ่มีคนมาเฝ้าครับ มีเฝ้าอยู่ครับ เพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็นอนเฝ้าของเฝ้าหยังอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับบรรยากาศตลาดเช้า ตลาดดึกเนาะ ของอำเภอวังสามหมอครับ ตลาดดึก ตลาดดึก บ้านเฮาเอิ้น บ้านเพิ่นเอิ้นตลาดดึก ตลาดกลางคืนครับ กลางคืนกับตลาดกลางเว็นมันสิต่างกันเนาะครับเนาะ คนก็สิบ่คือกัน คนหลายกับคนบ่หลายเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก นี่ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดดึก ตลาดดึก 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 นี่นะครับ บรรยากาศตลาดดึกของอำเภอวังสามหมอ ครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม เดี๋ยวมีคลิปดีๆ มานำเสนอ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนนั้น เวลากลางคืนอีกรอบหนึ่งให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่าคนสิหลายส่ำใด ตอนนี้มาถ่ายบรรยากาศยามเว็นให้เบิ่ง คนก็บ่หลายเนาะ นี่ มีคนมีเนี่ย ก็แต่ก็บ่หลายเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ